นายประพลวิสารโภคะพร้อมครอบครัวสินสารทองได้ร่วมกันฌาปนกิจศพนางสาวกวินนาถสินสารทองที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมารวมสิริอายุห้าสิบเก้าปี เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่สิบสองธันวาคมที่เมรุวัดสิงห์แขวงบางขุนเทียนเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนายประพลวิสารโภคะ พร้อมญาติและบุตรหลานตระกูลสินสารทองได้ร่วมจัดพิธีฌาปนกิจศพให้กับนางสาวกวินนาถสินสารทองที่เสียชีวิตด้วยโรคร้ายเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมารวมสิริอายุห้าสิบเก้าปี ภายในงานมีญาติสนิทมิตรสหายตลอดจนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคยร่วมงานที่ร้านอาหารปอวิสารเอนเตอร์เทนเมนต์ย่านถนนศรีนครินทร์พื้นที่ตำบลสำโรงเหนือต่างเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยในพิธีทางญาติผู้วายชนได้เรียนเชิญนายประพลวิสารโภคะนายสมพรคงโพรัตน์ อดีตประธานสภากรุงเทพมหานครเขตบางบอนนายมาโนชเสี่ยงเสงนายเอกรัตน์ชวนงค์นายสมชายอัมพันธ์นายสมิทกาทองนายยงวิทย์พงโสภีนายวิเชียรตรการวิโรจน์กำนันศรีโนนนุรังสีและนายเล็กสุขโชค ตลอดจนญาติผู้ใหญ่ที่ร่วมนับถือร่วมเป็นเกียรติทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าหีบศพโดยนิมนต์พระสงฆ์ภายในวัดสิงห์จำนวนสิบรูปเป็นผู้พิจารณาผ้าไตรจีวรตามลำดับ ทั้งนี้โดยก่อนหน้าจะเข้าพิธีฌาปนกิจศพพิธีกรวัดได้กล่าวให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้ลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายประมาณหนึ่งนาทีจึงจะเริ่มพิธีฌาปนกิจศพ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของทุกคนที่มาร่วมงาน นางสาวกวินนาถสินสารทองผู้วายชนประวัติโดยย่อเกิดเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็นบุตรสาวนายหังเจียงแซ่อั่งบิดาและนางเพ็ญศรีจิตตภักดีมารดามีพี่น้องรวมกันหกคนโดยนางสาวกวินนาถผู้วายชนเป็นคนที่สี่อยู่กินกับนายประพลวิสารโภคะประมาณสามสิบปีไม่มีบุตรสมัยยังมีชีวิตอยู่เป็นคนอุปนิสัยร่าเริงชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงยามว่างก็จะหาเวลาไปทำบุญจนเป็นที่รักของคนรอบข้างและเมื่ออายุครบห้าสิบเก้าปีก็เกิดล้มป่วยด้วยโรคร้ายแรงญาติจึงพาเข้ารักษาประมาณสองเดือนเศษแต่สังขารก็ไม่เที่ยงแท้จนกระทั่งเวลาสองทุ่มหนึ่งนาทีของวันที่แปดธันวาคมนางสาวกวินนาถก็ได้เสียชีวิตจากทุกคนลงไปอย่างสงบ
พิธี ท่านกำนันศรีโนนุรังสีและ วางไว้ยืนพนมมือไว้นะครับ